สวัสดีครับ ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่อธิบายเรื่องของอาวุธวิเศษเซียนและอาวุธวิเศษเวทนะครับ เราก็จะมาต่อ โดยการไปสนามรบเซียนปีศาจนะครับ สนามรบเซียนปีศาจเนี่ยเหมือนกิจวัตรประจำวันนะครับ จะรีวันหนึ่งครั้งหนึ่งครับ ต่อเข้าต่อสู้ได้สามครั้งต่อวันครับ แล้วก็ตายได้สามครั้งนะครับ คือถ้าเราจะฟื้นขึ้นมาสู้ต่อสักนิดนึงนี่ ให้เรากดดูโฆษณาเอาครับ อ่า ส่วนสำคัญยังไง สำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นการหาเอาแต้มมาแลกพวกไอเทมแปลงร่างนะครับ ไอ้กลมๆนี่แหละ นี่อันนี้แหละครับ เนี่ย อ่า ส่วนผมจะเข้าไปเล่นให้ดูนะครับ ก็คือจะใช้ตัวละครนะครับ คือพูดง่ายๆทำตามชาวบ้านเขานะครับ <laughs> ทำ ทำตามคนที่เขาเล่นมาก่อนนะครับ พวกคนจีนนะครับ เพราะว่าชื่อจีน อันนี้เดานะ น่าจะเป็นคนจีน ก็นี่ครับ รายชื่อพวก damage เนี่ย พิงกี้ไม่รู้คน คนไทยเปล่าครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน คือคนที่เล่นมาก่อนเขาจะโหดอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาจะ เขาจะโหดยังไงใช่ไหมครับ หนึ่ง skill เขาจะเต็มนะครับ ตรงค่าฝึกพลังเนี่ย เขาจะเต็ม ตรงจิตธรรมเขาก็จะเต็มมาก่อนแล้ว อันนี้คือมันไล่กันได้ครับ แต่ไอ้ที่ไล่กันยากๆก็คือไอ้ ผมขอเรียกว่าไอ้ทะลวงจุดเนี่ย ไอ้ฝึกบำเพ็ญเนี่ย ที่บวก status เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้ต้องใช้เวลา ถ้าคนแบบกดเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วแบบเล่นมานาน แล้วเขาขยันมากดดูโฆษณาด้วยนะ status เขาก็จะเยอะครับ อ่า แต่อันนั้นไม่เป็นไรครับ ถ้าใครมาเล่นใหม่ๆก็เข้าไปเอาแต้มได้ครับ ก็จะได้รางวัลนี่แหละ เป็นไอเทมแปลงร่างอย่างนี้ครับ เนี่ย ดูตัวละครของเราเนี่ย เช่นเนี่ย เซียวหนิง แปลงร่าง ผมมีแค่ห้าเองครับ มันจะสุ่มให้ทั้งหนึ่งเนี่ย ทั้งเจ็ดตัวนะครับ ส่วนมาร เอ้ย ไม่ใช่ ทานหิมะเนี่ยเป็นตัวละครไอเทมมอนะครับ อยากใช้ก็ต้องเติมตังค์ครับเนี่ย คูณเอาเลยครับ ค่าเงินบาท อ่า ส่วนผมจะใช้ตัวละครยอดฮิตนะครับ เสี่ยวหนิง เพราะว่าลด cooldown ครับ กับความเร็ว วิถีกระสุน สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากเขาก็จะใช้กันตัวนี้นะครับ นี่นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ชาร์จ นี่ครับ ก็มีคนนี้หน่อย โดยส่วนมากเขาจะใช้ตัวนี้กัน อ่า คราวนี้ถ้าเราจะเข้าใช่ไหมครับ กดด้านซ้ายบนครับ สนามรบ สนามรบเซียนปีศาจ แรกๆเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือมันจะมีให้เลือกฝั่งเซียนหรือฝั่งมาร แล้วก็ส่วนผมเนี่ยเลือกฝั่งมารครับ แล้วก็จะกดท้าสู้นะครับ มันจะได้สามครั้งต่อวัน นี่แหละ ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเช็คก่อน โอเค เรียบร้อย ให้เซียนหนิง อ่า ดูซิให้อาวุธอะไร สำคัญนะครับ สุ่มให้แรกๆเนี่ย สมมุติถ้าใครไม่ชอบนะครับ ไม่เข้าตาเนี่ย กดเปลี่ยนล็อตใหม่ได้ครับ โดยการดูโฆษณา speed damage ผม speed ก่อน นี่ครับ step ผมแรกๆก็ไปจ่อๆแบบนี้ครับ แล้วก็จะค่อยๆไปเก็บเอาพวก ขอเรียกว่าลูก ลูกวิญญาณเหรอ ลูกแก้วแล้วกัน ลูกแก้วพลังงานเนี่ย เพื่ออัพเลเวล อ่า แล้วก็รีบไปเก็บ เพื่อจะได้มีของวิเศษใช้ครับ ดูซิให้อะไรมา โยนพัด เวลาต่อเนื่อง เอา ต่อเนื่องแล้วกัน ต้องการเน้นความเร็ว ผมจะอยู่ได้ตอนนี้นะครับ อยู่ได้ประมาณบอสที่เลเวลเจ็ดนะ มันจะอยู่ด้านล่างครับ ให้อาวุธมาแค่พัดเอง นี่ขั้นเซียน ขั้นเซียนหนึ่งนะครับ ผมจะอยู่ขั้นได้แค่สุดๆคือเจ็ด บางทีก็ดวงดีๆสุ่มอาวุธแบบ random ดีๆแล้วกัน ขอไม่ขอเรียกดวง มันลอม มัน random ให้ดีๆ ได้อาวุธดีๆ เช่นพวกคิความเร็ว speed อะไรเงี้ย แล้วก็ damage เงี้ย ก็จะทำได้คะแนนบอสได้ประมาณสี่ สี่ล้านถึงห้าล้านครับ ระดับผมตอนนี้นะ ต้องรีบเก็บก่อน พื้นฐาน อืม ตอนนี้สุ่มให้ไม่ดีเลย เพราะตอนแรกเราสามารถไปอยู่ใกล้ๆได้ไงครับ ของพิเศษทั้งหมดลด cooldown ผมเอาอาวุธก่อนแล้วกัน ไม่ ไม่ ยังไม่สุ่มคีให้เลย ถ้าสุ่มให้แบบนี้คะแนนบอสน่าจะประมาณไม่เกิน สามจุดห้า หรอกมั้ง เดี๋ยวลองดูครับว่าจะอยู่ได้ถึงไหม แล้วก็มาเก็บครับ แบบนี้แหละ เออไม่ต้องคิดมากนะครับ สุ่มอันไหนคือ อัพอันนั้นเต็มก่อนครับ ถ้าเป็นอาวุธนะ เพราะว่าเพื่อที่จะได้อาวุธวิเศษเซียนกับ อาวุธวิเศษเวทครับ ยิ่งได้เร็วเท่าไหร่ damage เรายิ่งทำได้เยอะครับงั้นดังนั้นต้องรีบเก็บครับ เนี่ยเก็บสลับ speed speed ก็สำคัญครับ speed นะครับ speed คีแล้วก็ damage เนี่ยครับสามตัวนี้แหละตัวที่ทำให้ได้ ให้ได้ damage เยอะๆครับ พันสามแล้วต้องรีบรีบ speed ขอเต็มหน่อยแล้วกัน อ่าคีมาแล้วผมเอาคีก่อน ดูที่จะจะถึงไหมสามสามล้านเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเล่นสนาม มาเล่นบอสเอา เอาแต้มเอา item แปลงร่างนะครับก็ต้อง step นี้แหละ หรือใครจะ step ไหนก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าคือ ทำคะแนนบอสให้ได้เยอะที่สุดนะครับ คือไม่ใช่จะหลบอย่างเดียวนะครับต้องไปทำ damage ด้วย ปล่อยปาน เจาะทะลุ ผมเอาอาวุธแล้วกันเพื่อน พันสี่แล้ว ตอนนี้ยังฝืนได้ครับแบบยังโดน damage ได้ครับ ผมยังสุ่มไม่ได้ถึงจักรวาลมันก็จะเก็บเก็บขึ้นยากเลย เจาะทะลุอืม เวลาต่อเนื่องเวลาต่อเนื่อง คิดนะ นี่ครับพอแบบเราเก็บได้คี เยอะๆเยอะๆประมาณเวลสองเวลสามไป damage ก็จะขึ้นขึ้นเยอะนะครับไอ้แดงๆคือติดคีนะครับของตัวเลข ต้องสลับไปเก็บนะ อ่าเต็มแล้วคราวนี้ก็จะเน้น นี่ได้มาแล้วครับได้มาหน่อย ดูที่ถึงสามล้านไหม ถึงน่าจะถึงนะ ยิ่งอยู่ใกล้อะครับยิ่งโดนเร็ว ผมต้องสลับเก็บด้วย สี่ ผมไม่ได้สุ่มได้ถึงจักรวาลมันก็เลยแบบ แบบ เก็บช้าหน่อย แต่ไม่เป็นไรเราแลกเอาเอาอาวุธ เออมันจะขั้นหกแล้วนี่ให้ให้สังเกตดูด้านล่างครับแล้วก็ต้องสลับมา เพราะวัดวัดกันที่ damage นะครับ ถ้าอันดับดีมันก็จะได้โอ้ได้สี่ล้านละ มันจะได้ item เยอะครับไอ้ลูกอันนั้นแหละลูกใช้แปลงร่างอันนี้ยังทนได้อยู่ อันนี้ผมตั้งใจอยู่นะ สัก สามศูนย์สี่อ่ะ ผมค่อยถอยออกมา นี่ได้ห้าล้านเออตานี้ได้เยอะ เฮ้ย ไหวแล้วไปฮะ รีบเก็บ ขั้นเจ็ดผมน่าจะไม่รอดละ แต่ก็ต้องพยายามอยู่ใกล้เพื่อให้ damage เอาเอารีเลือดหน่อย รีเลือดช่วยได้แค่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับ โอ้ย นิดเดียวเองเอา มาแล้วครับความโหดมาแล้วจะอยู่ถึงไหมเนี่ย ปกติผมอยู่ถึงเจ็ดนะครับ ต้องเอาความพิ้วหน่อย อืมเวลาต่อเนื่อง ได้ช้าไหม ผมได้ห้าล้านหกครับ อาจจะเป็นเพราะอัปเกรดไอ้นั้นด้วยหาได้ถึงจักรวาลแล้วเอาหน่อย แต่เข้ารัศมีบอสยังไม่ได้นะครับตอนนี้ไม่สามารถทำแต้มได้เลยนะครับ เพราะว่าผมหลบรัศมีมันอยู่ เนี่ย เพราะว่าถ้าเข้าใกล้มาก มันจะหลบยากครับ อ่าได้อาวุธแล้วเพิ่งจะมาได้นี่ครับข้อเสีย คือมาได้ตอนที่มันมันโหดแล้วมันเราก็จะสู้ยากแต่แต่อย่างน้อยก็ขอยิงสักชุดหนึ่งอะ อึ๊บอืมจบได้ โอ้โห อืม บางที speed เราเร็วมากบางทีพอลูกน้องมันโหดใช่ไหมครับ speed เราเร็วอย่างเงี้ยบางทีลูกน้องมันไม่ตายอย่างเงี้ย เราก็จะไปชน <laughs> เลือดเราก็จะลดอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่น่ารอดแล้วครับดูแล้ว ผิวไม่ออกแล้ว โอ้โห เลือดออกเป็นโลหิต ไม่น่ารอด แล้วมันติดมีติด slow ด้วยนะครับ เหมือนติด debuff น่ะ เออมีฟื้นฟูนะยังรอดอยู่เลือดเท่าไหร่ขั้นเจ็ด มาตรฐานผมจะอยู่ ได้ถึงสุดๆคือขั้นเจ็ดนะครับขั้นบอสเจ็ด ผิวผิว หลบแบบดิจิตอลไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวจะพยายามทำให้ให้ดีที่สุด ปึ๊บหักขวา ขวาบนโอ้ โอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเลเวลสี่เอ็ดละ เวลาต่อเนื่องจำนวนลด cooldown สามวิ ผมพยายามอยู่รัศมีตรงนี้ครับเพราะว่าจะได้ทำ damage ด้วย หลบหักขวา โอ้โห มาเป็นคลื่นเลย บิน ตอนนี้ต้องแบบมาฟาร์มก่อนนะเขาเรียกว่าฟาร์มข้างล่างครับ step วิถีกระสุนเวลาต่อเนื่องจำนวนวิถีกระสุนครับ แล้วต้องพยายามเคลื่อนสลับเคลื่อนไป ตรงระหว่างตรงกลางแล้วก็ด้านบนครับ แต่เราจะหลบยากแค่นั้นเอง ผิวผิวผิวอ่าเอาผิว อันนี้ ตายละ จะเคลื่อนไปทำ damage โอ้โหไม่ไม่สุ่มยาให้วะ มันจะ ตอนนี้ไม่สามารถวิ่งวิ่งเข้าเร็วๆมากไม่ได้ครับเพราะว่าจะชนมอน โอ้ยมันจะขั้นเก้าแล้วขั้นเก้า นรกแตกแล้วครับขั้นเก้า ไม่น่ารอดแล้วตาย ก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ผมจะกดให้เลยแล้วแต่โชคชะตา ถ้าเราไม่เล่นต่อใช่ไหมครับเราก็พอใจเอาแต้มแค่นี้ก็เอาครับแต่ผมแนะนำ กดดูโฆษณาเถอะครับ <laughs> เพื่อที่จะได้เอาแต้มต่อ สักนิดหนึ่งก็ยังดี นี่ครับพอจบแล้วใช่ไหมครับ เราก็เก็บใส่กระเป๋าเนี่ย นี่แล้วเราก็จะได้ไอเทมเนี่ยอยู่ด้านขวาครับ ตรงตำราบิน แล้วเราก็กดอ่านนี่ครับเนี่ยไอเทมได้เป็นสิบห้าอัน นี่แหละก็จะเราก็ไปเช็คไอเทมได้ครับมันก็จะเข้า เข้าตรงสิ่งของครับเนี่ยเราเราก็ไปกดตรงเนี่ยสิบห้าอัน พอได้ใช่แล้วได้แล้วใช่ไหมครับก็ ไปกดตรงสนามรบแดนเซียนด้านซ้ายบนครับลองจาก แดนลับรอยเซียน กดแล้วเราก็มาดูไอเทมแปลงร่างครับเนี่ยก็เพิ่มให้ ของเดิมผมมีสิบอันไง ก็รวมกันเป็นยี่สิบห้านี่ครับ แต่ละรอบแต่ละวันก็จะ มีอันดับให้นะครับมันก็จะให้ตามจำนวนแหละเราอันดับดีเราก็จะได้มาเยอะหน่อยครับ นี่อันดับผมตอนนี้สี่ร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับสนามรบเซียนปีศาจ สมควรที่จะเล่นไหมควรเล่นทุกวันครับถ้า อยากให้ตัวละครเราเก่งเพราะว่า ไอเทมแปลงร่างการอัพแต่ละแต่ละ แต่ละเวลเนี่ย ใช้เยอะครับเนี่ยอย่างไปเลเวลสองเนี่ยผมพอเรียกเลเวลสอง ใช้ตั้งแปดสิบอันนะ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิป การ สาธิตการ ไปชนบอส ว่ามันเป็นยังไงสนามรบแดนเซียนเอ้ยไม่ใช่สนามรบเซียนปีศาจ ก็ประมาณนี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ